สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Fit Easy แล้วก็ครูนิวนะคะ วันนี้นะคะครูนิวจะมานำเสนอท่าที่จะช่วยให้ออกกำลังกายหลายๆส่วนของร่างกายไปพร้อมๆกันค่ะ ชื่อว่าท่า Down Dog Leg Lift Knee Tuck นะคะ ชื่ออาจจะยาวแต่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ค่ะ แล้วลองทำตามไปพร้อมๆกัน
เริ่มท่านี้นะคะจากท่า Downward Facing Dog ค่ะ กระชับต้นขาสองข้างไว้นะคะแล้วลดหัวไหล่ให้ต่ำเพื่อป้องกันการเจ็บข้อมือค่ะ จากนั้นหายใจเข้านะคะ เตะขาขวาขึ้นมาค่ะ พยายามคว่ำสะโพกขวาไว้นะคะ หายใจออกโน้มหัวไหล่มาข้างหน้าแล้วงอเข่าชิดหน้าอกไว้ค่ะ นับเป็นหนึ่งครั้ง สอง สาม สี่ ห้า ครบแล้วทำสลับข้างนะคะ ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ จากนั้นโน้มตัวมาข้างหน้างอเข่าชิดอกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ทำท่านี้ข้างละสิบครั้งนะคะ เป็นจำนวนสามเซตค่ะ แล้วกลับมาพบกับครูนิวได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย